นะครับ อันนี้ก็เป็น พฤติกรรมนะครับของสัตว์นะครับ ก็คงจะเห็นนะครับไก่แล้วก็ สุนัขตัวน้อยๆนะครับ นอนคู่กันอยู่ นะครับ สอบถามจากเจ้าของนะครับ ก็คือ แม่ของสุนัขเนี่ยตายนะครับ สุนัข ตัวเล็กๆอยู่นะครับ ก็เลยไก่เลี้ยงดูมาตั้งแต่เล็กนะครับ จนกระทั่งปัจจุบันก็ยังอยู่ด้วยกันนะครับ ตอนนี้
เสียเข้าคน ดึงกันเลย
ครับสุนัขลูกสุนัข5 ตัวนะครับ แม่ตาย ไก่ตัวเนี้ยที่เลี้ยงดูมา นี่แหละครับนะ สุนัขน้อยนะครับ6 ตัวด้วยกันนะครับ ที่แม่ตายตั้งแต่ เล็กๆนะครับ ที่เกิดมา ไก่ตัวนี้นะครับ ไก่ที่อยู่ด้านหลังก็เลี้ยงดูมานะครับ ก็ร่วม เกือบ2 เดือนแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับสุนัขน้อยนะครับมาแล้ว3 ตัวนะครับ มาหาแม่เขามาหาพี่เลี้ยงเขา
ป้านั่นมีอาจารย์เขาเรียนเกษตรอินทรีย์ เกษตรอินทรีย์